ใน Facebook ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเซ็นเซอร์นะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราเห็นจุกนมผู้หญิง แต่ว่าของผู้ชายไม่เป็นไร เราใส่จนเราแบบเป็นรอยเลยนะ เพราะว่าเป็นโครงเหล็กแล้วมันจะแบบสีแล้วมันเป็นรอยเลย
อืม ถ้า no bra เราอยากให้เลือกใส่เสื้อผ้าที่ใส่สบายเพราะว่าเจ็บ <laughs> เจ็บนม
อืม จริงคือ เป็นปัญหาเหมือนกัน ความจริงเดี๋ยวนี้มันก็อาจจะเป็นสไตล์ได้นะ เคยดูแบบซีรีส์แบบอย่าง Friends อย่างเงี้ย มีช่วงหนึ่งอะที่
อืม
Rachel Green เห็นจุกทุก episode ฉันมองหน้าเขาไม่ได้เลย ฉันมองแต่จุกนมเขาก็คือ
แล้วสำคัญมากถ้า no bra อย่าทำตัวอย่างนี้ค่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ
มั่นใจ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ irajuice นะคะ เรื่องของจิ๋ม Sex Period and everything in between ค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ก็คือคุณอายค่ะ หรือว่าใน ไอ จี คือ ไอจองนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวได้เลยค่ะ
ก็อายนะคะเอ่อตอนนี้ทำงานเป็นแฟชั่นสไตลิสต์แล้วก็เปิดร้าน Natural Wine ชื่อ No Bra Wine Bar ค่ะ
อืมหลายคนอาจจะเคยไปกันแล้วนะคะ วันนี้เราเชิญคุณอายจองมา เพราะว่าเราอะได้ยินมาว่าคุณอายอะตอนนี้ก็คือมีความ free the nipple ใช่ไหมคะ ก็คือหรือว่าไม่ใส่เสื้อในเนาะแล้วเราเคยคุยกันเรื่องนี้แล้วก่อนหน้านี้ใน
ค่ะ
อี พี ก่อนหน้านี้ของ irajuice ว่าเฮ้ยเสื้อในสำคัญไหม ซึ่งพอเราคุยไปคุยมาเราพบว่าเฮ้ยมันไม่สำคัญ
อืม
แต่ว่าปัญหาคือเรื่องของจุกนมจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ว่าเขาแค่ไม่อยากเห็นจุกนม
อืม
อืมเราเลยอยากจะมาคุยตรงนี้ว่าแบบเออจุดเริ่มต้นของการที่คุณอายอะ free the nipple อะคืออะไรแล้วทำมานานไหม
ก็จริงๆจุดเริ่มต้นมันคือว่าแบบเรารู้สึกว่าการใส่บรามันทำให้เราอึดอัดไม่สบายตัวอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเออจริงๆแล้วแบบนมมันก็เป็นแบบอวัยวะอวัยวะหนึ่งที่เป็นร่างกายที่เหมือนกันผู้ชายผู้หญิงมีเหมือนกันแต่โอเคเราเข้าใจว่าแบบสังคมมันมองว่านมผู้หญิงมัน
เป็นร่างกายของเรา
sexual มากกว่า
เออใช่
นมของผู้ชายอะไรเงี้ย
ใช่
point นั้นมันก็เป็น point ที่มีเหตุผลแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ควรเป็นสิ่งว่าห้ามว่าเราจะรู้สึกไม่สบายกับร่างกายตัวเองโดยการใส่บราหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อื ม แล้วเมื่อกี้คุณอายพูดว่าเนี่ยผู้ชายผู้หญิงนมไม่เหมือนกันแบบมองไม่เหมือนกันเนี่ยจริงมากนะเพราะว่าใน
ใช่ อืม
Facebook ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเซ็นเซอร์นะถ้าเกิดว่าเราเห็นจุกนมผู้หญิงแต่ว่าของผู้ชายไม่เป็นไรเอออย่างงี้เราลงรูปอย่างงี้โดนไหมคะ
อืม ใช่ ไม่โดนนะเพราะ <laughs> อกเล็ก <laughs> ไม่ค่อยเห็น <laughs> คนที่โดนจะเป็นคนใหญ่ๆเราไม่ใหญ่มาก
แต่แบบ เออมันจะแบบ คือแบบมันจะเห็นคือเหมือนเราจะเห็นในพวกฝรั่งนะที่เขาแบบลงเขาก็จะแบบเหมือนต้องมันระบายตรงจุกเลยอะเพื่อที่จะไม่ถูกเซ็นเซอร์เออเพราะฉะนั้นพี่พูดถูกมากเลยว่านมของผู้ชายผู้หญิงอะถูกมองไม่เหมือนกันแต่เราก็คือรู้สึกไม่สบายตัวในเรื่องตรงนี้
<laughs> ไม่ไม่โดน ค่ะ อืมอืมอืม ใช่เพราะว่าแบบ มันแบน อืม ใช่ค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ใส่แล้วรู้สึกสบายตัวมากกว่าแต่ว่าไม่ได้แปลว่าเราแบบ
อืม
anti การใส่บรานะคะ
เออจริง
คือเรายังทำงานที่ relate กับเสื้อผ้าเนาะเราเรารู้สึกว่าบางวันเราก็จะมีภาพในหัวว่า
เออ อ่า
เฮ้ยวันนี้ฉันอยากใหญ่มากฉันอยาก curvy มากเราก็อาจจะเลือกใส่บราหรือว่าเลือกใส่
เออเออเออ
item บางอย่างที่มันเสริมรูปร่างเราเราเลยมองว่าการเลือกใส่บราหรือไม่ใส่มันเป็นมุมมองที่ตัวเรานั่นแหละที่รู้จักร่างกายตัวเองดีที่สุดเรารู้ว่าวันนี้ฉันอยากดูเป็นแบบไหนแล้วสบายใจแบบไหนอะไรเงี้ย
เออ อยากอ๋อ อืมดีมากเลยค่ะแล้วตอนนี้คือเราอะไม่ใส่มานานยังคะ
ค่ะ อื ตั้งแต่เรียนจบนะ
อุ้ยก็นานนะ
เออ นานอยู่ <laughs> เออมันประมาณสี่ปีค่ะสี่ปี
อืมโอเคเพราะว่าความจริงเราเรียนจบใหม่ๆเรายังรู้สึกโอ้โหแบบต้องใส่ทุกวันถึงแม้ว่าจะอึดอัดมากความจริงเราใส่จนเราแบบเป็นรอยเลยนะเพราะว่าเป็นโครงเหล็กแล้วมันจะแบบสีแล้วมันเป็นรอยเลยไม่สบายมากๆจนกระทั่งมันเป็นรอยแล้วเป็นแผลเนี่ยเรารู้สึกว่าโอเคต้องเริ่มไม่ใส่บ้างแล้วแล้วพอตอนตอนที่เราเริ่มไม่ใส่เราเลยรู้สึกว่าเอ้ย
อืม อืม เออมันสบายใช่
ดีว่ะ <laughs> แล้วตอนนี้คือหลังจากที่เราทำอย่างเงี้ยเหมือนมีกระแสตอบรับยังไงบ้างจากทั้งคนที่รู้จักและไม่รู้จัก
ก็จริงๆมันก็ไม่มีกระแสตอบรับนะเราว่ามันมันเป็นอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่เพื่อนเราก็ไม่ใส่เรารู้สึกว่าเราสร้างความมั่นใจให้กันและกันโดยที่ไม่ทำให้ใครรู้สึกว่าเอ้ยมึงใส่ยกทรงดิหรือแบบเอ้ยอย่าใส่เอ้ยคือไอ้ว่ามันเป็นการที่เราเห็นคนรอบข้างสบายตัวสบายใจแบบไหนแล้วเราก็แค่ทำแบบนั้นมันก็เลยไม่ค่อยมี
เออ
feedback อะไรที่แบบแย่ๆหรืออะไรนะแต่อาจจะเคยบางทีมีแม่หรือแบบที่บ้านอาจจะแบบเอ้ยแบบใส่ไหมออกไปข้างนอกหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องดูสถานการณ์ตามความเหมาะสมด้วยอะค่ะ
เออ อืม จริงแล้วเราคิดเราหวังว่าเมื่อกี้เหมือนที่คุณอายพูดว่าเนี่ยพอสังคมหรือแบบในวงเราเขาแบบโอเคอะแล้วเขาไม่ได้
ใช่
anti เราเราเลยยิ่งรู้สึกโอเคแบบ safe space ทำอะไรก็ได้อะ
ใช่ ใช
ก็เลยอยากหวังเหมือนกันนะว่าในสังคมไทยในอนาคตทุกคนจะแบบเป็นอย่างนี้ได้แล้วก็ทำให้เรารู้สึกสบายใจได้ว่าเออฉันเลือกที่จะใส่หรือไม่ใส่วันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่ได้หนักหัวใคร
่ เลือกเลยวันนี้อยากใส่บราก็ใส่ไม่อยากใส่ก็ไม่เป็นไรเราว่า
อืม
เรียนรู้ร่างกายตัวเองแล้วถามตัวเองดีกว่าว่าวันนี้ฉันอยากดูเป็นแบบไหนแล้วฉันชอบหรือยังอะไรเงี้ยไอ้ว่านั้นน่ะน่าจะแบบ
อืม เมื่อกี้คุณคุณอายก็พูดมาหลายครั้งเนาะว่าแบบเฮ้ยแล้วแต่ลุคเราเราอยากจะแต่งตัวยังไงแล้วก็บอกว่าเอ้ยตัวเองเป็นสไตลิสต์ใช่ไหมคะก็เลยอยากจะมาถามหน่อยว่าอ่ะสำหรับคนที่ดูอยู่แล้วเขาแบบเอออยากที่จะ
สำคัญ ค่ะ
no bra บ้าง free nipple บ้างอ่ะอยากจะถามหน่อยว่ามีทิปบ้างไหมว่าเอ้ยแต่งตัวยังไงดีเวลาที่เราแบบ no bra
อืม อืม ถ้าตอนแรกยังไม่กล้าโชว์เราก็อาจจะแนะนำว่าโอเคใส่แบบใส่เสื้อผ้าที่มีลายก่อนก็ได้ถ้าอยากจะลอง
อืม
no bra อะไรอย่างเงี้ยแต่เราอะอยากเชียร์ว่าใส่ใส่เสื้อคอลึกๆไว้เรารู้สึกว่ามันสนุกดีนะการที่แบบเราเห็นว่าเฮ้ยมันฟรีกว่าที่เราคิดอะไรเงี้ยการที่แบบเรามั่นใจในในเสื้อผ้าที่เราใส่ใน movement ของเราโดยที่ไม่มีใครมากำหนดว่าเห็นนมปะวะแบบ
อืม
นมโผล่ปะวะอะไรอย่างเงี้ยเราว่าจริงๆแล้วมันมัน no rules มากๆในการแต่งตัวอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอยากแนะนำว่าถ้า
อืม
no bra เราอยากให้เลือกใส่เสื้อผ้าที่ผ้าใส่สบายเพราะว่าเจ็บ
อืมจริงคือ
<laughs> เจ็บนม
เป็นปัญหาเหมือนกันคือเราแบบบางทีเราอยาก no bra แต่แบบถ้าเกิดเสื้อผ้ามันแบบไม่ได้นุ่มมากอะแล้วมันถูอะ
ใช่ ใช่มันไม่ตอบโจทย์
เออมันถูจุกมันเจ็บนะ
<laughs> อย่าฝืน <laughs> ใช
เออ่โอเคอันเนี้ยแบบเหมือนเป็นทิปจริงๆว่า
เราว่าสำคัญมาก
งั้นคือแบบถ้าเกิดว่าเฮ้ยเพิ่งทำแล้วแบบยังมีความอายนิดนึงอยู่ automatic แบบไม่ได้ตั้งใจแต่ก็มีความแบบอายก็คือใส่เป็นเสื้อผ้าที่มีลายมันจะทำให้เขามองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่กับเนื้อผ้าไอ้ว่าเนื้อผ้าสำคัญมากเพราะว่าการที่ no bra แล้วแบบคือตรงนี้มันเป็นจุดที่ sensitive มากเนาะหน้าอกอะไรเงี้ยด้วยแบบมันเป็นจุดที่แบบประสาทสัมผัสมันเยอะมากคุณจะแบบรู้สึกเยอะมากอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วพอมันเป็นผ้าที่แบบหนาหรือแข็งอะไรเงี้ยค่ะไอ้ว่ามันแทนที่จะรู้สึกฟรีมันกลายว่าอุ๊ยลำบากกว่าเดิมอีก
อืม อืม
ลำบากกว่าเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ยไอว่าพยายามลองเลือกผ้าที่มันใส่สบายไว้ก่อนดีกว่า
รู้สึกเจ็บตัว จริงแล้วก็ระบายได้ด้วยดีๆด้วยนะคะเพราะแบบประเทศไทยมันร้อนอะคือคุณก็อยากจะหาอะไรที่มันแบบสบายๆ
อืม
flow ได้ง่ายๆเนาะก็คือ
แล้วสำคัญมากถ้า no bra อย่าทำตัวอย่างนี้ค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
มั่นใจจริง้
โอ ไอ้เราทุกวันนี้เรายังเริ่ม
ๆใช
notice เลยว่าเราก็นั่งแบบนั้นนะ
่ ใช่
เพราะว่าเราอะคิดว่าหลายๆคนเนี่ยเหมือนเขาอายโดยไม่รู้ตัวอะเพราะว่าเราเราอยากจะ
ใช่ใช่
no bra นะแต่เราอายโดยไม่รู้ตัวเลยสุดท้ายเราเป็นหนังค่อมแล้วพอมันหลังค่อมเพื่อที่จะเหมือนแบบปกปิดตรงเนี้ยมันเลยยิ่งก่ลายเป็นว่าเราดูดูไม่ดีเข้าไปอีกดูรูปร่างไม่ดีเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมั่นใจนะคะถ้าเกิดว่าเราอะจะ
ใช
no bra หรือว่าเราจะไม่ว่าเราจะทำอะไรแต่งตัวยังไง
ใช่ค่ะมัน
มั่นใจไว้ก่อนอืมเนาะอุ้ยมันเป็นทิปที่ดีมากเลยแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าที่ใส่ด้วยแล้วเราก็ควรใส่เสื้อผ้าที่มันสีเข้มหน่อยด้วยป่ะคะมันจะได้มองไม่เห็นหรือว่าอันนี้ไม่เกี่ยว
อืมจริงๆไอว่าก็แล้วแต่ชอบดีกว่าใช่
อ๋อเหมือนกับว่าทุกอย่างมันก็แล้วแต่คุณแล้วแต่สไตล์คุณแล้วแต่ที่คุณต้องการทำเลยเนาะอืม fashion tips อีกอันหนึ่งที่เหมือนตอนนั้นคุณไอ
ค่ะ
mention มาคือเราใส่เสื้อคลุมจะช่วยใช่ไหม
อืม ก็ได้ได้เหมือนกันค่ะ
ก็จะเป็นแบบแจ็คเก็ต
ใช่เป็น styling
หรือว่าจะเป็นสูทอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าเราถึงแม้เราจะใส่ข้างในอาจจะบางหรือเห็นจุกอย่างน้อยคือถ้าเกิดเราปิดตรงเนี้ยมันก็อ่ะมั่นใจมากขึ้นเนาะอืม
ใช่ค่ะอาจจะมี option เสริมใดๆเป็นผ้าพันคอหรืออะไรก็ได้
อืมเป็นการแบบ accessories ช่วยเราในการนอกจากจะเบี่ยงเบนความสนใจแล้วยังช่วยเราในการแบบปกปิดนิดนึงด้วยถ้าเกิดว่าเรายังไม่ comfortable เท่าไหร่แล้วถ้าเกิดว่าเราอาจจะไม่ได้อยากใส่บราแต่เรายังไม่กล้าพอที่จะแบบเปิดจุกเลยอันนี้มีแนะนำไหมคะว่าเราแบบใส่ยังไงเริ่มยังไงดีหรือแบบอาจจะแชร์
อือหือ อืมจริงๆค่ะ
journey ตัวเองก็ได้
ก็จริงๆตัวเลือกมันเยอะมากเลยนะเดี๋ยวนี้มีทั้งแบบเป็นสติกเกอร์แปะเฉยๆหรือเป็นซิลิโคนหรือว่าเป็นแบบบราปีกนกที่แบบแปะเฉยๆแล้วรูดให้เราแบบอึ่มได้อะไรเงี้ยคือจริงๆมันแบบมีเยอะมากๆว่ามีทั้งแบบมีกาวไม่มีกาวอะไรเงี้ยไอ้ว่าอันเนี้ยมันก็จะเป็นการที่เราแบบลอง
อ่า อ๋อเออ เออ
explore ว่าเรามีเสื้อแบบไหนซิลิโคนแบบไหนที่มันเข้ากับเสื้อเราเข้ากับลุคเราในวันนั้นอย่างนั้นนะคะไอ้ว่าแบบพวกเนี้ยก็เป็น option ที่ดีสำหรับใครที่แบบโอเคไม่ได้อยากใส่เสื้อชั้นในเราแบบหาตัวเลือกอื่น
อืมเพราะว่าไอ้บราที่เมื่อกี้เหมือนคุณไอจอง
ใช่
mention ที่แบบมันเป็นแบบรูดอะเป็น
ใช
butterfly เฮ้ยเราเห็นคนใช้เยอะนะต้องเข้าใจหน่อยว่าอย่างอย่างตัวลุงเองอะเป็นคนที่หน้าอกห่างเพราะฉะนั้นพอมันแบบแค่คุณใกล้กันนิดนึงมันก็ดูสวยขึ้นแล้ว
่
<laughs> เราก็เลยรู้สึกว่าคนใช้เยอะ
เป็นแบบ ทางลัดเราชอบมากเพราะว่าเวลาเราทำงานนะคะเราก็จะทำงานกับเสื้อผ้าหลายแบบมากๆแล้วคือบราแทบไม่อยู่ใน
อ่า
option ที่เวลาถ่ายงานแล้วลูกค้าอยากเห็นแปลกดีนะคะแบบบราเป็นสิ่งที่อยากให้ใส่แต่ว่าเวลาถ่ายโฆษณาหรือว่า advertise อะไรคือไม่อยากเห็นเสื้อในดังนั้นมันเลยต้องมีแบบขั้นตอนลัดเยอะมากเราเคยถึงขั้นจะปิดยังไงไม่รู้จนต้องใช้แบบเทปกาวอะพัน
อืม ในการ โอ้โห
พันรอบตัว อะไรอย่างนั้นน่ะ
แล้วคือไอ้เมื่อกี้
แบบ
mention มามันแบบมันจะมีเรื่องแบบแปะซิลิโคนมีกาวไม่มีกาวหรือขนาดเมื่อกี้คุณไอพูดว่าเทปอย่างเงี้ยที่มันแบบยกอะไรอย่างเงี้ยคือความจริงแล้วอ่ะตัวลุงเองอ่ะเคยใช้นะแล้วแบบบางอันอ่ะมันคันเพราะว่ามันแปะกาวมันเหนียวมากหรือบางทีแบบแปะนานเกินเราก็รู้สึกระคายเคืองเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเหมือนข้อระวังนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าคุณอ่ะใส่แล้วไม่สบายใส่ไปนานๆอย่างเงี้ยคือนานๆเกินไปมันก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครผิว
ค่ะ ใช่ เป็นแบบ อืม กาวมันเหนียวเกิน ใช่
sensitive อ่ะก็อาจจะต้องระวังหน่อยหรือว่าหาซิลิโคนที่แบบปิดจุกแต่ไม่ได้มีกาวหรือเปล่าอันนี้อาจจะช่วยได้แล้วก็บางทีอ่ะพอแปะนานๆมันร้อนด้วยเพราะฉะนั้นก็ระหว่างวันก็ถอดถอดบ้างให้เขาหายใจบ้างก็ได้นะคะมันเป็นอะไรที่เราควรที่จะลองทดลองไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
ตามที่เราสบายใจที่เราชอบ
ใช่เป็น Boobies Journey
อยากให้ทุกคนมาแชร์ Boobies Journey กันนะคะใครที่ฟังอยู่แล้วแบบมี Boobies Journey ก็คือแชร์กันได้เลยเพราะว่าเราว่าหลายๆคนน่ะเขาสนใจเรื่องนี้นะเขาทำเรื่องนี้นะเขาตั้งใจแบบเขารู้สึกมันสบายขึ้นไงแต่เขาแค่แบบไม่ได้มานั่งเปิดเผยคุยกันขนาดนั้นเพราะว่าไม่รู้ดิมันไม่ใช่เรื่องที่เราคุยกันมากขนาดนั้น
ก็ใช่ก็ด้วยแต่แบบอยากให้ encourage กันหมายถึงว่าให้รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้แย่นะมันไม่ได้ไม่ถูกต้องนะหรืออะไรอยากให้ทุกคนรู้สึกมั่นใจในแบบที่โอเคฉันอยากใส่แบบนี้อยากรู้สึกดีกับตัวเองแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม be confident นะคะอันนี้คือแบบ message ของนายมากเลยแบบฉันใส่อะไรฉันสวยอยู่แล้วฉันจะใส่ไม่ใส่บราฉันก็สวย
ใช่
เออแล้วเมื่อกี้ความจริงแล้วถึงแม้ว่าเราแบบเห็น nipple หรือเห็นจุกอะความจริงเดี๋ยวนี้มันก็อาจจะเป็นสไตล์ได้นะเราจำได้ว่าเราไปเคยดูแบบซีรีส์แบบอย่าง
อืม
Friends อย่างเงี้ยมีช่วงหนึ่งอะที่
อืม
Rachel Green เห็นจุกทุก episode ตอนเด็กๆเราดูแล้วแบบฉันมองหน้าเขาไม่ได้เลยฉันมองแต่จุกนมเขาแล้วเราก็จะมีอีกอันนึงใน Sex and the City ที่เราไปดูมันมี episode หนึ่งที่เขาแบบมีแบบจุกนมปลอมอะแล้วเขาแปะเพื่อที่จะให้คนเขาเห็นว่าแบบเฮ้ยจุกนมใช่ไหม
อืม อืม ใช่ เราจำได้เราดูตอนนั้นเหมือนกัน
เออ
เราชอบมาก
แล้ว แล้วเราเลยรู้สึกว่าเอ้ยมันก็มีอย่างนี้นะคือความจริงแล้วมันเป็นสไตล์ด้วยนะมันเป็นแฟชั่นด้วยนะการเห็นจุกนมเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียสยังไงก็ดูดีอยู่แล้วอาจจะกลับมาด้วยป่ะเทรนด์นี้เพราะว่า
อืม เป็นได้ค่ะ
เทรนด์แฟชั่นมันเหมือนแบบวนๆไปเนาะแล้วอันนั้นคือสมัยอะไรนะยุค
อืม
nineties ป่ะสักพักหนึ่งนะคะทุกคนก็จะอยากโชว์จุกนมกันนะคะสรุปนะคะก็คือเราจะปิดจุกไม่ปิดจุกเราก็ไม่มีไม่ผิดไม่มีปัญหาเราต้องเหมือนแบบทำอะไรก็ได้ที่ร่างกายสบายใจแล้วในเรื่องของสไตล์อ่ะก็คือทำได้หมดเลยแบบมีปีกแบบมีปิดจุกเฉยๆหรือว่าไม่ใส่เลยแล้วเปิดจุกทั้งหมดเนี่ยก็คือเราควรที่จะสบายกับทางเลือกของเราแล้วมีความมั่นใจตรงนี้
ใช่ คือตัวตัวเราเองที่ต้องรู้จักว่าความต้องการของตัวเองว่าฉันอยากดูเป็นแบบไหนฉันฉันมั่นใจที่ตัวเองดูเป็นแบบไหนมันไม่ได้เกี่ยวว่าจะใส่บราไม่ใส่บราไอว่ามันเป็นความต้องการของเราในแต่ละวันที่วันเนี้ยฉันมั่นใจที่เป็นแบบนี้ไอว่าอันนั้นอะคือสิ่งสำคัญในการแต่งตัวค่ะใช่
ใช่ อืมแล้วถ้าเกิดว่าคุณอะตัดสินใจ free nipple ก็มีเคล็ดลับการแต่งตัวที่เมื่อกี้คุณไอบอกมาด้วยนะคะเรื่องของการใส่เสื้อแบบทับหรือว่าจะเป็นผ้า material ที่มันนุ่มๆหน่อยจะได้ไม่ต้องเจ็บจุกนม
ใช่ค่ะ
หรือว่าเป็นเสื้อที่มีลายมันจะได้พรางจากนมเราถ้าช่วงแรกเรายังอายอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบเราว่าหลายๆคนอะฟังอยู่แล้วก็กลับไปทำได้แล้วก็อยากให้ทุกคนมาแชร์ Boobies Journey กับพวกเรานะคะถ้าเกิดว่าเราเริ่มทำยังไงวันนี้ก็ขอบคุณคุณอายมากเลยนะคะที่มามาแชร์ประสบการณ์มาแชร์ทิปที่แบบเฮ้ยเราชอบมากเลยอะ
ขอบคุณค่ะ
be confident สวยสวยมากๆนะคะยังไงก็อยากให้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนึง อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ